ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สงครามความอร่อยมาแล้วจ้า และสมรภูมิเดือดวันนี้ สงครามการแก้มือของทีมผู้พ่ายแพ้ในครั้งที่แล้ว และก็ยังอยู่กันที่ตลาดลานโพนาเกลือตลาดขายอาหารทะเล และของฝากที่เป็นที่รู้จักของเมืองพัทยา และผู้ที่จะดำเนินสงครามความอร่อยในครั้งนี้ได้แก่ นักแสดงมากความสามารถคุณโจ๊กเกอร์ค่ะ
สวัสดีครับโจ๊กเกอร์นะครับ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ก็ได้เวลาของสงครามความอร่อย และวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือเมืองพัทยานะครับ ซึ่งวันนี้เป็นช่วงของสงครามการแก้มือ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทั้งสองทีมจะเอาเมนูอะไรมาประหัตประหารกันโอ้ยแต่ก่อนที่จะไปแข่งกันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันอีกสักครั้งครับ
มาที่ผู้เข้าแข่งขันของทีมเครื่องเทศนะคะได้แก่พี่พีร้านและเจสาลี่ที่วันนี้จะมาทวงแค้นให้ได้ มาต่อกันที่ทีมพริกแกงค่ะที่มีลุงการและลูกๆหลานๆมาเป็นลูกมือก็พร้อมที่จะให้ทีมเครื่องเทศแก้มืออีกครั้ง และผู้เข้าแข่งขันของทีมพริกแกงพ่อค้าอาหารรุ่นใหญ่ผู้เชี่ยวชาญอาหารจำพวกผัดบอกว่าทุกครั้งก็เต็มที่แต่ว่าครั้งนี้เต็มที่กว่าทุกครั้งค่ะ
อันนี้ หอยแมงภู่อ่ะหอยแมงภู่ ทำหอยทอดครับหอยทอด เราใช้ ฮะต้องเลือกให้มันหอยไซส์ใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยอ่าเวลาทอดนี่หนูขายโลเท่าไหร่ บอกว่าเอาเอาครึ่งโลครึ่งโล ครึ่งโลครึ่งโล แดงๆนะอวบๆหน่อยตัวใหญ่ๆหอยใหญ่
ต่อกันที่ทีมเครื่องเทศนะคะก็เริ่มเลือกซื้อยุทโธปกรณ์ของความอร่อยแล้วก็ตั้งใจจะเอาชนะให้ได้ในการแข่งขันครั้งนี้แต่ว่าจะซื้ออะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
อ่าต่อไปเราซื้อหอยลายนะครับหอยลาย ซื้อซื้ออะไรนะครับ หอยลายนะครับ สำหรับสำหรับเมนูผัดหอยลาย ยังเป็นเป็น
คือเราเลือกดูยังไงครับหอยลาย
ครึ่งโล มันเป็นครับ
มันเป็นค่ะ แล้วมันจะน้ำเนี่ยมันจะเป็นฟองๆมันจะเป็น นี่อย่างเงี้ยดูสังเกตดูนะคะ มันจะปล่อยออกมาคือเนี่ยสดเนี่ยหอยเป็น
ครับ
ครับเดี๋ยวไปซื้อผักกัน
ต่อไปซื้อผักนะครับ
อ่าดีมาก
เท่าไหร่คะ
คงจะเสร็จแล้วละได้หอยเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปทำเมนู
ตั้งเราก็เราไปทำเมนูกันละไป ไปหอยทอดหอยทอด
อ่าไปโหระพาเราได้แล้วโอเคโหระพามา โหระพา
แล้วนะคะ
ครับ
ได้ของครบยังครับผม
ครบครบครับเราไปทำเมนูกันเลยนะครับ
และการแข่งขันในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากรองนายกเมืองพัทยาและชาวชุมชนตลาดลานโพนาเกลือมาร่วมตัดสินกันด้วย
ว้าวโอ้โหตอนนี้ผู้แข่งขันของเรานะครับก็กำลังเลือกสรรวัตถุดิบมาทำเมนูกันอย่างขมักเขม้นเลยต้องบอกว่าถ้านึกถึงของทะเลสดๆแบบนี้ต้องที่ตลาดลานโพนาเกลือครับของดีๆทั้งนั้นเลยโอ้โหดียังดุกดิกดุกดิกอยู่เลยเอาเป็นว่าก่อนจะไปแข่งขันกันเดี๋ยวเราคงต้องพักกันสักครู่หนึ่งนะครับโอ้โหดูดิ
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาเดือนจนครบรสชาติรส
นี่ครับวันนี้เอาเมนูอะไรมาแก้มือ
หอยลายผัดผัดพริกเผาครับ
อุ้ยหอยลายผัดพริกเผาหอยสดๆที่ตลาดลานโพตรงนี้นะครับดูสิ
สงครามความอร่อย The List War
ถูกจริงประหยัดจริงต้อนรับปีใหม่ที่บิ๊กซีซื้อสองแถมหนึ่งกระเช้าของขวัญเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้นคริสต์มาสของตกแต่ง gift set คุกกี้และช็อกโกแลต ซื้อทีวี ห้าสิบห้า นิ้วแถมฟรีรถไฟฟ้าสกูตเตอร์ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้ที่บิ๊กซี
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาดเพราะทุกหยดผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
บิ๊กซีแจกใหญ่แจกทองรับปีใหม่ส่งลุ้นทองหนักรวม ยี่สิบ บาททุกวันรวมมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาทเพียงช็อปครบทุก สองร้อย บาทรับคูปองท้ายใบเสร็จรีบเลยส่งลุ้นทอง ยี่สิบ บาททุกวันวันนี้ถึง ห้า มกราคมศกหน้าที่บิ๊กซีทุกสาขา
เบลล่า confirm ค่ะว่าแว่นท็อปเจริญมีแว่นตาคุณภาพดีถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิมถูกถูกถูกเรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจ ญค่ะ
บิ๊กซีแจกใหญ่แจกทองรับปีใหม่ เริ่มแจกแล้วสร้อยคอทองคำผู้โชคดีชุดแรกที่ได้รับทองหนักรวม ยี่สิบ บาท ส่งคูปองลุ้นทองได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้ถึงห้ามกราคมศกหน้ารีบเลยส่งลุ้นทอง ยี่สิบ บาทได้ทุกวันที่บิ๊กซีทุกสาขา
อยากกินเชื้อโรคเข้าไปได้หรอ อย่าลืมกันนะล้างมือให้เป็นนิสัยล้างมือดีกว่าอย่าคิดว่าไม่เป็นไรอยู่ที่ไหนก็ล้างมือได้ตลอด
Movie World หนังดังรอบโลกวันนี้พบกับ Five Days of War สมรภูมิคลั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง Flying Sword of Dragon Gate พยัคฆ์ตะลุยพยัคฆ์ The Last Stand นายอำเภอคนพันเหล็ก The Rookies ทีมเฟี้ยวตัดเหลี่ยมคน
Battle needs a theme song.
Movie World หนังดังรอบโลก
ช็อปมา
ช็อปมาแอป Lazada ดีลดีแถมยังส่งฟรี
เก็บ coin ไปแลกส่วนลดได้โปรไม่มีหมดช็อปมาช็อปมา
ตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ช็อปเลย
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ได้เวลาประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วนะครับผมกับวันนี้เป็นแมตช์แก้มือ เฮียพีระครับพร้อมแก้มือไหมฮะ วันนี้เมนูต้องเด็ดขาดเลยนะวันนี้ไม่ยอมนะครับ ครับผมส่วนลุงการล่ะครับ
รับรองครับ
จะยอมให้เขาล้างอาย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
หรือว่าไม่ยอมวันนี้จะต้องน็อกอีกสักรอบหนึ่ง
แน่นอนครับ
แน่นอนเอาละครับทั้งสองทีมพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นได้เวลาประกาศสงครามกันแล้วครับ
และเมนูของทีมพริกแกงที่เอามาย้ำแค้นในวันนี้ได้แก่เมนูหอยทอดอันแสนนุ่มลิ้นละมุนกระเพาะส่วนทีมเครื่องเทศก็ไม่น้อยหน้าส่งเมนูหอยมาต่อกรเหมือนกันโดยส่งเป็นหอยลายผัดน้ำพริกเผามาสู้สงครามเพื่อชัยชนะ
นี่ครับวันนี้เอาเมนูอะไรมาแก้มือ
หอยลายผัดผัดพริกเผาครับ
อุ้ยหอยลายผัดพริกเผาดูสิ อืม โอ้โหกลิ่นเคล็ดลับความอร่อยของเราอยู่ที่อะไรครับ
ของสดเหมือนเดิมครับ
ของสดเหมือนเดิมนะครับวัตถุดิบที่เราใช้ในหลักๆที่เด่นๆคืออะไรครับ
หอยลายค่ะหอยลายของเราตลาดเราต้องสดและเป็น
หอยลาย
หอยเป็นแล้วสดๆค่ะราคาไม่แพงราคาคุณภาพ
อืม ครับ
ของเราจะเน้นความสดความใหม่
วันนี้จะผัดแบบรสชาติออกเป็นครับ เผ็ดเผ็ดหรือจะเค็มหรือจะหวาน
อ่า หวานมันค่ะ
ให้หวานมัน
ออกหวานมันค่ะ
ต้องหวานมัน
ต้องหวานมันนะคะ
นะครับโอเคเดี๋ยวดูทางนู้นบ้างครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีครับอ้าว คุณเชลลี่อันนี้เปลี่ยนคนเลยไม่ใช่พี่นก
ใช่แล้วค่ะ
ใครครับ
น้องแนนค่ะ
น้องแนนกำลังใจเยอะเหลือเกินจะได้กระชุ่มกระชวยนะลุงการ
ครับ
นะครับมีสาวๆอยู่ข้างๆวันนี้ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ
อ่า แน่นอนเลยครับ
นะเพราะว่าเราได้ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต้มแล้วนะนะครั้งที่แล้วชนะแล้วคราวนี้เอาเมนูอะไรมาครับคุณลุง
ครับ หอยทอดครับหอยแมงภู่ทอด
โอ้โห ดูสิ ลักษณะการทอดของคุณลุงการนั้น
หอยเป็นหอยครับ
<laughs> หอยจะเป็นกุ้งไม่ได้ครับผม
ไม่ได้
หอยก็ต้องเป็นหอยก็ดูมันเกาะกันเป็นแพสวยมากน่ากินมากๆครับผมโอเคเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน สวัสดีครับท่านรองบรรลือครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้เป็นเมนูใช้คำว่าวันนี้น่าจะตัดสินได้ง่ายขึ้นเพราะเป็นหอยชนหอยเลย
ครับ
นะครับฝั่งหนึ่งหอยลายฝั่งหนึ่งเป็นหอยทอดจากการที่ทำเมนูที่แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วจำได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
รสชาตินี่ดีทั้งคู่
ครับ
ตัดสินยากนะครับ
ที่แล้วตัดสินยากก็อร่อยทั้งคู่อะนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าของใครเป็นยังไงเราลองชิมก่อนถึงให้คำตอบได้เพราะว่าอร่อยคนละแบบนะครับ
ครับผม ครับหอยทอดหรือหอยลายครับพี่
ก็จริงๆแล้วสองเมนูแรกที่ทานไปก็ตัดสินใจยากมากจะยกไปทางไหน
เออเดี๋ยวรอชิมครับ
ครับเดี๋ยวรอดู ครับผม
ส่วนทางนี้ส่วนทางนี้เห็นวัตถุดิบแล้วเป็นไงครับ
โอ้น่ารับประทานมากค่ะสดมากค่ะ
สดเนาะ หอยลายสดสด
ตัวใหญ่เด้งๆเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหอยประเภทไหนจะถูกใจคณะกรรมการนะครับผม
ค่ะ รสชาติด้วยค่ะ
ครับ
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองเมนูใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการของเราแล้วนะคะ
ครับเดี๋ยวเรามาถามแต่ละท่านว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับรสชาติของทั้งสองเมนูครับผม เชิญเลยครับ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่ง
ตอนนี้ได้เวลาประกาศผลผู้ชนะในวันนี้สงครามความอร่อยได้แก่ทีม ทีมเครื่องเทศครับขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
และผู้ชนะได้แก่ทีมเครื่องเทศค่ะ ซึ่งมาแก้มือได้สำเร็จ แล้วก็เป็นชัยชนะที่มาจากฝีมือและเสน่ห์ปลายจวักของทีมเครื่องเทศจริงๆ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับประการแรกก็คงเป็นเรื่องของ วัตถุดิบนะครับไม่ว่า จะเป็น หอยที่สดๆนะครับ รวมไปถึงการที่ ปรุงมาแล้วกลมกล่อมกรอบนอกนุ่มใน จึงตัดสินใจให้ชนะครับ
ท่านครับเป็นยังไงบ้างครับกับสงครามความอร่อยในวันนี้ครับ
ก็อร่อยทั้งคู่ครับคนละอย่างอร่อยคนละอย่างหอยลายก็หอยทอด นะฮะก็อร่อยทั้งคู่
อยากให้ท่านรองบรรลือครับฝากถึงเรื่องการท่องเที่ยวที่เมืองพัทยาหน่อยครับผม
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะตอนนี้ไทยเที่ยวไทยก็ขอให้มาเที่ยวเมืองพัทยากันเยอะๆนะครับเพื่อให้เงินหมุนเวียนในเมืองไทยตอนนี้ทางต่างชาติเรายังมาไม่ได้ ก็ต้องไทยเที่ยวไทยอุดหนุนไทยไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะมาช่วยเราครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรม Golden Tulip พัทยาบีชนะครับโรงแรมที่พัทยาโรงแรมซีไซด์เกาะล้านโรงแรมริมทะเลเกาะล้านเมืองพัทยาตลาดลานโพนาเกลือแล้วก็ท่านรองบรรลือกุลวณิชนะครับท่านรองนายกเมืองพัทยาด้วยขอบพระคุณท่านมากนะครับรวมถึงเมืองพัทยาด้วยนะครับวันนี้สงครามความอร่อยก็ต้องลาไปก่อนทั้งหมดนะครับพบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สงครามความอร่อย Delish War War
ปล่อยผู้หญิงนะ ไอ้หวงกลับมา